มาครับทุกคนผมจะพาเพื่อนๆนะครับ เป็นเทคนิคของผมนะครับในการทาสีภายในตู้ลำโพงนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้นะครับ ผมก็จะใช้แปรงขนาด สอง นิ้วนะครับ หนึ่ง อัน แล้วก็ลูกกลิ้งทาสี หนึ่ง อัน แล้วก็สีตัวนี้จะเป็นแลกเกอร์นะครับแลกเกอร์เคลือบไม้ แล้วนี่ก็จะเป็นสีดำนะครับ เป็นสีดำด้าน แล้วก็หัวใจหลักก็สีน้ำมันนะครับ ชนิดเข้มข้นยี่ห้อนี้เลยครับเพื่อนๆ เพื่อนๆก็ไปหาได้เลยนะครับ ส่วนเพื่อนๆที่จะใช้สีกระป๋องสีพ่นนะครับ ก็จะเป็นสีขาวนะครับ ส่วนผมนะจะใช้เป็นสีน้ำมันนะครับ เพื่อที่จะทาบนพื้นไม้แล้วเขาจะไม่ค่อยดูดนะครับ พื้นไม้ตัวนี้เขาจะไม่ค่อยดูดสีน้ำมัน เพราะสีน้ำมันเขามีความเหนียวหนืดสูงนะครับ ผมเลยไม่ผสม ทินเนอร์หรืออะไรเลยนะ ผมจะทาตัวสีขาวของเขาโดยตรงเลยนะครับ ส่วนชิ้นส่วนที่เพื่อนๆไม่ใช้ไม่ทาก็เก็บออกก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่เปื้อนสีนะครับ มาดูขั้นตอนนี้ครับ ขั้นตอนแรกของผมก็คือจะเป็นการพ่นแลกเกอร์เคลือบไม้นะครับ พ่นทำไมนะครับ พ่นเพื่อที่จะให้ไม้เขาดูดซึมเอาแลกเกอร์นะครับ เป็นคล้ายเปรียบเสมือนเป็นสีรองพื้นก่อนนะครับ ก็เลยใช้แลกเกอร์ตัวนี้เคลือบนะครับ ผมถามจากช่างสีหลาย ๆ หลาย ๆ ท่านแล้วนะครับ ท่านก็บอกว่าบางท่านก็ใช้ทา บางท่านก็ใช้พ่นนะครับ ผมเลือกใช้พ่นเอาดีกว่านะ เพื่อที่จะเข้าให้เขาเข้าได้ทุกจุดนะครับ การพ่นแลกเกอร์ก็จะพ่นในส่วนที่เราจะทาสีขาวนะครับเพื่อนๆ ขั้นตอนนี้เพื่อนๆก็ละเลงให้ทั่วพื้นผิวที่เพื่อนๆจะทานะครับ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ให้แห้งสักหนึ่งชั่วโมงนะครับเพื่อนๆ ก็ผิวก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ มาถึงขั้นตอนต่อมานะครับ ผมจะใช้เป็นสีดำนะครับพ่นรองพื้นอีกหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อที่จะให้กลบ ในส่วนที่เราพ่นแลกเกอร์เข้าไปนะครับ แล้วก็เวลาเราทาสีขาวแล้วเราจะได้รู้ว่าในส่วนไหนนะครับ ที่เรายังทาสีขาวไม่ทั่วนะครับ ก็สีดำตัวนี้จะเป็นสีรองพื้นอีกหนึ่งชั้นนะครับเพื่อนๆสำหรับในการทาสีแต่ละครั้งนะครับ แต่ละขั้นตอนนะครับ ให้เพื่อนๆพ่นสีปล่อยให้แห้งทิ้งไว้สักหนึ่งชั่วโมงนะครับ ให้สีเขาเซ็ตตัวนะครับ เพื่อที่จะเวลาเราทาสีขาวแล้วเขาจะได้ไม่เลอะนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับที่ผมจะทำสีภายในตู้นะครับ ขั้นตอนนี้คือเป็นขั้นตอนที่สองนะครับ ก็คือพ่นสีดำทุกจุดนะครับ ภายในตู้นะครับ ที่เราจะทาสีขาวนั่นเองนะครับเพื่อนๆนะครับสำหรับขั้นตอนการทำสีแต่ละขั้นตอนนะครับ ให้เพื่อนๆทำแบบใจเย็นนะครับ อย่ารีบร้อนนะครับ เราต้องรอให้สีแห้งนะครับ ให้สีเซ็ตตัวนะครับ แล้วก็พ่นในจุดที่เพื่อนๆต้องการอยากจะโชว์หรืออยากจะให้จุดนั้นเด่นขึ้นมานะครับ อย่าพ่นนอกพื้นที่นะครับ จะทำให้เลอะเทอะนะครับ แล้วก็จะส่วนการพ่นฝาหลังนะครับ ให้เพื่อนๆเช็คดูให้ดีนะครับ ว่าด้านไหนด้านในตู้ ด้านไหนด้านนอกตู้นะครับ เพื่อที่จะ ป้องกันการพ่นสีหรือทำสีผิดด้านนะครับ เพราะว่าเขาจะเจาะรูมาให้ ล็อกมาให้อยู่แล้วนะครับ ให้เพื่อนๆเช็คดูให้ดีๆก่อนทาด้วยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ปล่อยให้แห้งทิ้งไว้สักหนึ่งชั่วโมงเหมือนเดิมนะครับ ต่อมาผมก็จะใช้สีขาวนะครับ เป็นลูกกิ้งนะครับ ทา ทั่วทุกบริเวณที่เราพ่นสีดำเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆ เน้นว่า ทาสีขาวบริเวณที่เพื่อนๆทาสีดำเท่านั้นนะครับ ทำไมผมถึงใช้ลูกกิ้ง เพราะว่าลูกกิ้งเขาจะดูดสีนะครับเพื่อนๆ เวลาเราจุ่มสีไปแล้วนะครับ เราไม่ต้อง อ่าปล่อยให้หยดทิ้งนะครับ เรามาใส่ในทาเทใส่ในตู้ได้เลยนะครับ เพื่อที่จะให้สีของเขานั้นนะซึมในเนื้อไม้นะครับ ไม้เขาจะดูดสีเข้าไปนะครับ เพื่อที่จะเราไม่ต้องทาหลายรอบนะครับ เพื่อนๆอยากให้หนาขนาดไหน เพื่อนๆก็จัดได้เต็มที่เลยครับเพื่อนๆ ทาใช้ลูกกิ้งนะครับ จุ่มสีแล้วก็ทาเลยครับ ไม่ต้องผสมอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ กลิ้งกิ้งไปไปมามาเพื่อที่จะให้สีเขาทั่วทุกบริเวณของผิวสีดำที่เราได้ทาไว้รอบสองนั่นเองนะเพื่อนๆ นี่ก็คือฝาหลังนะครับที่เราจะไว้ใส่ในตู้ด้านนี้จะเป็นด้านที่อยู่ในตู้นะครับ ให้เพื่อนๆเช็คดูให้ดีๆด้วยนะครับ ระวังจะทาผิดด้านกันด้วยนะครับ ส่วนขั้นตอนนี้นะครับ จะเป็นขั้นตอนการทาสีขาวเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเราจะใช้แปรงนะครับในการ แต้มสีหรือทาสีนะครับ ในส่วนที่ลูกกิ้งที่เราทาไปนั้นเข้าไม่ถึงนะครับ เพื่อนๆลองสังเกตที่ขอบไม้นะครับ นั่นคือไม้เขาดูดสีเข้าไปนะครับ หลังจากที่ผมทาทิ้งไว้แล้วหนึ่งชั่วโมงนะครับ ไม้เขาจะดูดสีเข้าไปนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ ใช้พู่กันนะครับ จุ่มสีเลยครับ เพื่อนๆแล้วก็แต้มแต้มแต้ม เหมือนเพื่อนๆโป๊ะสีนั่นเลยครับ โป๊ะได้หนาขนาดไหน เขาจะดูดเข้าไปได้ขนาดนั้นครับ แต่ว่าเขาจะดูดเข้าไปแล้ว เขาดูดแลกเกอร์เข้าไปชั้นหนึ่งแล้ว เขาจะทำให้เนื้อไม้เขาอิ่มนะครับ อิ่มสีหรืออิ่ม อิ่มแลกเกอร์นั่นเอง เขาจะดูดเข้าไปไม่เยอะนะครับ เทคนิคนี้ผมถามจากอาจารย์หลายๆท่านแล้ว ท่านได้บอกว่าให้เราพ่นแลกเกอร์รอบแรกให้เยอะที่สุดนะครับ หรือให้ทั่วพื้นไม้เยอะที่สุดนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เราก็ใช้พู่กันนะครับ แล้วนี่คือจุดสำคัญนะเพื่อนๆ ในช่องพอร์ตลมต่างๆนะครับ ผมจะใช้ลูกกิ้งเนี่ยครับ จุ่มสีแล้วก็ยัดทาเข้าไปเลยเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆใช้แปรงนะครับ คงจะ แหย่เข้าไปไม่ทั่วนะครับ แล้วก็ทำให้สีขาวไม่ทั่วพื้นไม้นั่นเองนะครับ แล้วนี่ก็คือเสร็จเรียบร้อยนะครับ จากการทาสีภายในตู้แบบหนาๆขาวๆแบบนี้เลยเพื่อนๆ ฉ่ำๆแบบนี้เลยครับ ไม่มีจุดที่เราจะว่าเออเป็นสีขาวหรือสีดำให้เราเห็นเลย เพราะว่าเราใช้สีแบบ หนาๆแบบนี้เลย แบบไม่ต้องกังวลว่าสีจะหมดนะครับเพื่อนๆ ก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งนะครับสำหรับตัวผมนะครับ ปล่อยทิ้งไว้นะครับ สักหนึ่งชั่วโมงหรือสองชั่วโมงนะครับ ก็คือเบ็ดเสร็จแล้วผมทำสีภายในตู้ก็ใช้เวลาหนึ่งวันเต็มๆนะเพื่อนๆ บอกเลยว่าทำช่วงเดือนเมษายนนี้อากาศร้อนมากๆนะครับ ได้เหงื่อเลยละครับ โอเค สำหรับการทำสีภายในตู้ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปหุ้มหนังแล้วก็เข้ามุม หนังเข้ามุมตู้นะครับ ว่าเข้ายังไงให้สวยนะครับ เดี๋ยวไปชมกันเพื่อนๆ ต่อมาครับมาถึงขั้นตอนการหุ้มหนังนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ จะหุ้มหนังนะครับ วัดขนาดตู้ของเพื่อนๆให้ เรียบร้อยก่อนนะครับ ก่อนสั่งซื้อหนังนะครับ ถ้าไม่งั้นแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆจะมาหุ้มแล้วจะไม่พอดีตู้นะครับ ขั้นตอนนี้นะครับผมจะวัดขนาดของตู้นะครับ ว่า จะต้องวางในท่าไหนนะครับ ใน รูปแบบไหนนะครับ เพื่อที่จะหุ้มตู้ให้ได้ สวยนะครับ แล้วก็ผมจะใช้ปากกาขีดมาร์กไว้นะครับ เพื่อที่จะ ทากาวนะครับ บริเวณที่ ที่เราจะหุ้มนะครับ ส่วนที่เหลือนะครับ ผมก็จะตัดออกไว้ใช้นะครับ ไว้หุ้มในส่วนอื่นต่อไปนะครับ ส่วนขั้นตอนนี้นะครับ ผมจะเป็นการผสมกาวนะครับ ในกาวเหลือจากรอบที่แล้วนะครับ ปิดฝาให้เรียบร้อยนะเพื่อนๆ ผมก็จะใช้บางส่วนเท่านั้นนะครับ แล้วก็จะผสม สารละลายกาวนะครับ แล้วก็จะคนให้เข้ากัน เพื่อที่ให้กาวกับสารละลายกาวนั้นผสมกันนะครับ ทำให้กาวนั้นไม่เหนียวหนืดจนเกินไปนะครับ เป็นลักษณะเหมือนน้ำนะครับ เหมือนน้ำกาวลาเท็กซ์กาวติดกระดาษนะครับ เพื่อนๆ ให้เป็นในลักษณะอย่างนั้นนะครับ เวลาเราทา เนื้อ เนื้อตู้หรือเนื้อผิวไม้แล้วเขาจะไปได้ทั่วนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ผสมแล้วเราจะใช้แต่กาวของเขาเลยเนี่ย มันจะทำให้เราเปลืองกาวนะครับ ผมได้ทดลองมาแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ การผสมกาวนะครับ นี่นะครับ เป็นไงครับเพื่อนๆ เราผสมกับสารละลายกาวไปแล้ว เราจะทำให้เราทากาวเนี่ยทั่วพื้นผิว หนังของเรานะครับ แล้วก็ทั่วพื้นผิวของตู้ลำโพงของเราเนี่ย ได้ง่ายขึ้นนะครับ หลักการก็ทาให้ทั่วบริเวณนะครับ ทาทั้ง หนังหนังหุ้มตู้แล้วก็ ตัวตู้ลำโพงเราก็ต้องทาด้วยนะครับ เพื่อที่จะให้กาวเขา ติดกันนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับก็จะใช้ เวลาให้กาวแห้งนะครับ สักประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับ โดยประมาณนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆไวกว่านั้นก็ได้นะครับ ไม่ไม่ผิดเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเทคนิคใครเทคนิคมันนะครับ ของผมก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วอีกอย่างนะครับ เวลาเพื่อนๆทากาวนะครับ ให้เพื่อนๆทาในที่โล่งแจ้งนะครับ เพื่อที่จะ ไม่ได้สูดดมกาวตัวนี้นะครับ เพราะกาวเขาจะมีกลิ่นแรงมากนะครับ หรือใส่ผ้าปิดจมูกนะครับ สำหรับตัวผมนะผมจะทำในที่โล่งแจ้งนะครับ เพื่อป้องกัน การสูดดมกาวนะครับ จนมากเกินไปนะครับ อากาศร้อนนะครับ เพื่อนๆดูสังเกตได้ว่าเหงื่อเต็มตัวไปหมดแล้ว นะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ เป็นช่องพอร์ตลม หรือว่าช่องพอร์ตแอมต่างๆนะครับ ให้เพื่อนๆย่นลงไปในช่องนะครับ ให้ได้เยอะที่สุดนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ค่อยไล่ผ้าให้ตึงๆนะครับ ให้ให้หนังตึงๆแบบนี้นะครับ นะครับ หลังจากที่เพื่อนๆไล่ในส่วนต่างๆ ให้ครบทุกจุดแล้วนะครับอ่าผมลืมบอกเทคนิคของผมนะครับ ผมจะไม่ได้ทาทีเดียวทั้งแผ่นทั้งผืนนะครับ ผมจะค่อยๆทาทีละด้านนะครับ ทำไมผมถึงทาทีละด้าน เพราะว่าเวลาเรายก ติดหนังอะไรพวกนี้แล้วนะครับ ในส่วนที่เราไม่ได้ใช้และเรายังไม่ได้ติดเนี่ย เขาจะติดในส่วนนั้นเข้าไปด้วยนะครับ ผมเลยทำว่าเป็นการทากาวตรงนั้นมันจะ ยุ่งยากเกินไปนะครับ ผมจึงเลือกใช้ทาทีละส่วนทีละด้านนะครับ ทาเอาง่ายๆคือเล่นทาทีละมุมนั่นแหละครับเพื่อนๆ แล้วง่ายด้วยครับ แล้วก็เราก็จะไม่เปลืองกาวด้วยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะดึงผ้าให้ตึงๆนะครับ แล้วก็ลูบไล่อากาศนะครับ ง่ายๆนะครับ เพื่อนๆลองไปทำดูนะครับ ส่วนขั้นตอนการเข้ามุมนะครับ ผมก็จะใช้แปรงสีฟันนะครับ จุ่มกาว แล้วก็มาทาด้านมุมตู้นะครับ แล้วก็ทิ้งไว้สักหนึ่งนาทีนะครับ ให้กาวเขาเซ็ตตัวสักหน่อยหลังจากนั้นแล้วก็ดึงมุมเลยครับเพื่อนๆใช้นิ้วโป้งกดนะครับ นิ้วโป้งกดเข้าไปมุมใดมุมหนึ่ง แล้วก็ใช้เกรียงนะครับ เกรียง ปาดกาวนี่แหละครับ ช่วยในการเข้ามุมนะครับเพื่อนๆ ก็จะประมาณนี้เข้ามุมสวยๆแบบนี้เลยครับ ลองดูอีกหนึ่งครั้งนะครับ ใช้แปรงทากาวทิ้งไว้สักหนึ่งนาทีนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะใช้หัวนิ้วโป้งนะครับ หรือดึงมุมขึ้นมาด้านใดด้านหนึ่งนะ ดึงมุมขึ้นมาแล้วก็ใช้หัวนิ้วโป้งของเรานะครับ เป็นตัวกดนะครับ ดูนะครับเพื่อนๆ นะครับ ขั้นตอนนี้ต้องใจเย็นนิดนึงนะครับนะครับ ใช้นิ้วโป้งกดเข้าไปแบบนี้นะครับ กดเข้าไปแบบนี้นะครับ นะครับ ดึงดึงแล้วกดนะครับ ก็ต้องใจเย็นนะครับ การหุ้มหนังตู้นะครับ ถ้าหุ้มใจร้อนไม่ได้นะครับ เพื่อนๆ มุมเสีย มุมไม่สวยนะครับ เผลอๆหนังขาดไปเลยนะครับ นี่แหละครับ ก็การเข้ามุมสวยๆแบบนี้แหละครับ ก็อยากให้เพื่อนๆได้ไปลองทำลองใช้นะครับ ลองเอาเทคนิค ของผมนี่แหละครับ ไปใช้ หรือว่าเพื่อนๆมีเทคนิคก็แบ่งปันนะครับ หรือจะมาแชร์กัน คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ และอย่าลืมนะครับเพื่อนๆ กดติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆจะได้ฟัง เสียงของแบนพาร์ทออเดอร์หกตัวนี้นะครับ ส่วนช่องเพจนะครับ เราก็จะทากาวด้านใน แล้วก็ทิ้งกาวไว้สักหนึ่งนาทีเหมือนเดิมครับเพื่อนๆ แล้วก็จะใช้มือกดไว้เลย กดลงไปเลยนะครับ ที่ผมบอกว่าให้เพื่อนๆหย่อนหนังไว้ตั้งแต่ทีแรกนะครับ ก็จะใช้ขั้นตอนนี้แหละครับ พยายามกดลงไปให้ลึกที่สุดนะครับ หลังจากนั้นก็ใช้คัตเตอร์กรีดนะครับ คัตเตอร์ต้องคมๆหน่อยนะครับ กรีดเข้าไปเลยนะครับ กรีด สัก ห่างจากขอบมุมมาสักประมาณสิบเซนนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะแบ่งแต่ละส่วนนะครับ ให้เท่ากันประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ เราก็จะกดดึงมุมนะครับ พยายามดึงให้แน่นนะครับ ดึงให้ ลงไปได้ลึกที่สุดนะครับ แล้วเพื่อนๆก็จะได้มุมที่สวยๆนะครับ ลองดูเทคนิคแบบนี้นะครับ หรือเพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะครับ ทำแรกๆอาจจะไม่สวยนะครับ อาจจะไม่เป๊ะนะครับ ครั้งที่สองที่สามก็อาจจะเป๊ะ เพราะเรามีวิชาเรามีความรู้แล้วนะครับ เทคนิคนี้ผมแบ่งให้นะครับ ไม่กักนะครับ ผมก็ได้จากครูอาจารย์หลายๆท่านนะครับ แนะนำมานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ การเข้าหนัง เข้ามุมสวยๆนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่รับชมคลิปจนจบและเทคนิคต่างๆนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะครับ